หวัดดีครับผม สวัสดีวัยรุ่น Free Fire สายลงหนึ่งสี่ทุกคนนะครับผม และวันนี้ผมก็จะมาลงหนึ่งสี่กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะตึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมกันเลยนะครับผมจะเจอที่ตึงตีโหดๆหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปกันเลยครับ แล้วเมืองนี้ดูเหมือนตรงนี้จะไม่มีตัวเลยนะ ขอปืนแจ่มๆหน่อยละกันนะจ๊ะน้อง จี เอ็ม ขอปืนแจ่มๆเลยแถวนี้ คือพอดีพี่มาหนึ่งสี่อะดิ ได้มาละทอมสันหนึ่งกระบอก โอ้โหมันบวกกันแล้วว่ะ เหมือนมีเสียงนะแถวนี้ เองได้ปืนหรือยังอะ โอ้ยสวยดิโทก้อนเรียบร้อย ได้ปืนดีซะด้วย สวย สวย สองตี้ไม่ใช่สองตัว น่าจะหมดแล้วนะ สุดยอดไปเลยครับพี่ โอ้โหมุมดีซะด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ ได้เลยได้เลยได้มาสองคิว ง่ายๆเลย เสือยืนกิน แค่แอบก็ได้คิวละ สวย ล้มไปตัวหนึ่ง โอ้โหด้านหน้าเต็มเลย สวย อย่าชุบ สวย ขอ เออ หลายตัวเลยแถวนี้ เจ็บเจ็บเจ็บ เอาไปไหนอะไปไหนอะ เรียบร้อยมาดิ เก็บไปสอง ก็เอาดิ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะตรงนี้ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวะ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาตายบทนะบอกก่อน เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย สวย ไม่เจ็บหนักเลย สวยพี่สวย สองตัวเมื่อกี้ไปไหนละ ไปไหนผู้สาว เรียบร้อยสวย ไม่รอดครับผมอ้าว ไม่โดนด้วย ไปไหน เรียบร้อยสวย โอ้โหโคตรเดือดเลยเมืองนี้มีอีกนะ อยู่ขวามือผมเลย ใครมาอีกนะนั่น ใจเย็นนะ ไปสองตัวเลยว่ะ ใจเย็นๆอุ้ย ชมพูเมี่ยมมาเลย มันอยู่ด้านล่างกันหมดเลยว่ะ สวย หนีพ้นเฉย เชีย ไม่พ้นว่ะ ใจเย็นๆ โอ้โหไม่รอดว่ะโอ้โหมันบ้าเกินรุมกันแบบนี้มันโคตรเยอะเลยนะสิบเอ็ดคิวไปครับผมเกมนี้ได้ที่แปดนะเดี๋ยวเราไปชมเกมที่สองกันเลย มา โอ้โหลงกันเมืองเดิมอีกแล้ว แล้วมีประมาณสี่ตัวเลยนะ ตีหนึ่งเลยอ่ะ ก็อยากจะลองดูเหมือนกันอ่ะว่าจะรอดหรือเปล่า เหมือนเสียงอยู่ด้านล่างนะ ตัวหนึ่ง สวย หัวแตกเลยง่ายจัด มาอีกวะ เรียบร้อยสวยพี่สวย
Double kill.
จะรอบกัดพี่อะดิ เองไม่รอดหรอกพี่บอกไว้ให้แค่นี้ คุยซ้ายมือก็มีอีก ไม่เหมือนอยู่บ้านด้านหน้านะ เรียบร้อยสวย
Triple kill.
มาถึงก็ได้สามคิวเลยเหรอต้นเกม ที่ไวไปนะ ไวไป ต้นเกมสามคิว เอาดี โอ้โห ตาย เรียบร้อย สวยพี่สวย ไปสี่คิวเลยว่ะ มีรถมาอีกเว้ย
Quadra kill.
ผมเมอร์มาแล้วหนึ่ง มาดิ ประมาณสองตัว สวย โอ้โหเก็บไปสองมาดิ ขนาดปิดไอวอลไปแล้วนะน่า ยังเข้ามาได้ พอดีพี่ปิดพลาดไปหน่อย อ้าวมอบเลยดิ
Unstoppable.
เรียบร้อยได้มาหกคิวตอนนี้โอ้โหต้นเกมแบบโคตรไวเลยนะได้คิวอ่ะ แล้วพี่ได้เป็นพระราชาแล้วด้วย ไอวอลใครอ่ะแถวนี้ เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงปืนเลยวะ อ้าวไอ้หนุ่ม เรียบร้อยโอ้โห
Rampage.
เอ็กซ์ เอ็ม แปด ยิงหัวง่ายเกิน นี่กระบอกนี้มีลั่นหนึ่งนะ ถือว่าลั่นไวมากถ้าได้ลั่นสองมาโอ้โหคือแบบ โคตรโหดอ่ะ อะ มาดิ อ้าวขังตัวเองด้วย แล้วผมยิงไปหลายนัดจัดอ่ะไม่ตายเฉย โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อย
Team Wipeout.
สวย โอ้โหแล้วผมเปิดโดนหัวด้วยนะไม่ตายเฉย เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ผมว่าไม่น่ารอดนะ เองก็ยิงเจ็บไป สวยดิวิ่งมาตรงๆแบบนี้ โอ้โหมันไม่มีทางรอดเลยนะ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับผม
Killing spree.
ได้มาอีกสองคิวตอนนี้ในวงก็ สองตัวเลย มีทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวเรารอให้มันเข้ามานะ ถ้าไม่เข้ามามันก็น่าจะรอด ถ้ามันเข้ามาคือผมน่าจะเก็บอ่ะ อ้าวหางโผล่ หางโผล่แบบนี้มันต้องโดนนะดิ เรียบร้อยโอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลยจ้าและคือผมไม่ได้ไปเมืองไหนเลยนะตอนนี้ โอ้โหด้านด้านหลังเรามีสี่ตัวห้าตัวเลยนะ แล้ววงบีบเลยด้วยตอนนี้เดี๋ยวผมน่าจะ ดักรอแป๊บนึงแล้วก็น่าจะเข้าวงแล้วนะ ถ้าไม่โผล่พี่ก็จะไปก่อนนะไอ้หนุ่มนะ พี่ขอแจมหน่อยได้ไหม อย่าออกมา อย่าออกมา สวย ได้ได้ไหมโอเค แล้วด้านหน้าเต็มเลย ไปดิไปดิไปดิรออะไรอ่ะโอ้โหตรงนี้คนโคตรเยอะเลยแล้วอยู่ที่โล่งด้วย แล้วมันไม่กลัวกันเหรอวะ อย่าหลุดมานะมึง ยัดระเบิดไปดิ โดนบ้างเลยนะ โอ้โหโอ้โห ไม่โดนทักตัว คือตอนนี้ผมอยู่จุดที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะ ลาดไม่ได้ด้วย โอ้โห ไม่รู้จะเล่นยังไงกันเลยทีเดียวเชียว คือมันดันมันบุกสุดตึงเกิน ในสองตัวนี้ ที่เจ็ดสิบสองคิวไปนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเครับได้อยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ
Go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have.